ผมจะกลัวทุกครั้งเลยครับ ถ้าอยู่ดีๆเกมสยองขวัญมีการสร้างบรรยากาศสุดน่ากลัวให้กับผมโดยเป็นการ jump scare หรือว่าการสร้างความตกใจในช่วงเวลาที่เราเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าจะมีเพียงไม่กี่เกมเท่านั้นครับที่ผมรู้สึกว่าผมจะต้องวางจอยแล้วก็หยุดแล้วก็ทำใจสักพักหนึ่งนะครับนี่ผมก็จะมารวบรวมฉากสยองขวัญสั่นประสาทในรับชมกันเลยดีกว่านะครับ Resident Evil ภาคที่ 7 นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์แฟรนไชส์ที่สร้างความสยองให้กับผู้เล่นทั่วโลกมาแล้วนะครับ เป็นเหตุการณ์ของตัวละครใหม่นะครับที่ชื่อว่าอีธานวินเทอร์ได้เข้าไปเผชิญหน้าเพื่อตามหาภรรยาของเขาที่ชื่อว่ามีอานั่นเองนะฮะแล้วก็ไปเจอกับเหตุการณ์สุดประหลาดนะครับ โดยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าน่ากลัวที่สุดและผมต้องวางจอยเลยคือจะมีฉากหนึ่งที่ตอนที่ผมได้ไปเผชิญหน้ากับมาร์กาเร็ตซึ่งเราจะได้กุญแจอีกามานะครับ ในจังหวะนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปในห้องนั้นแต่อยู่ดีมาร์กาเร็ตก็โผล่ขึ้นมาพอดีเลยครับ ในฉากตอนนี้ผมรู้สึกเหวอแล้วก็ตกใจมากๆเลยนะฮะ เกมสยองขวัญที่ยังสามารถต่อสู้กับผีได้นะครับ ผมต้องยกให้กับเกมอย่าง Fatal Frame 2 เลยนะครับ ตัวเกมผีญี่ปุ่นที่เราสามารถใช้กล้องกระชากวิญญาณนะครับ ในการนำพาให้เรานั้นเอาชนะจากเหตุการณ์ในหมู่บ้าน ญี่ปุ่นโบราณนะครับ ที่นางเอกทั้งสองคนนะครับ ได้เข้าไปเผชิญหน้าในฉากนี้นั่นเองนะฮะซึ่งมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่ผมจะไม่ลืมเลยแต่ผมได้ไปเจอกับเหตุการณ์หนึ่งที่ผมได้เข้าไปในห้องโถงหน้าต่างแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งกล้องขึ้นมานะครับ เพราะว่ามีการเขียนข้อความว่ามันมีบางอย่างในกล้องนะครับอยู่ดีก็เจอเหตุการณ์นี้ทันทีครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับใน Fatal Frame ภาคที่ 3 นะครับผมก็ค่อนข้างกลัวในฉาก 2 ฉากนี้ครับคือฉากที่คือนางเอกเนี่ยจะต้องมุดลงไปนะครับที่ทางใต้ดินนะครับเพื่อที่จะคลานออกไปอีกทางออกหนึ่งนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีผีที่คลานนะครับมาตามหลังเรานั่นเอง เกม Outlast นะครับเป็นเกมที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับเหล่าฆาตกรโรคจิตในหลายรูปแบบด้วยกัน แล้วก็หนีออกจากคุกให้ได้นะครับ แต่ว่า Outlast ที่ผมรู้สึกต้องวางจอจริงๆ ก็คือจะมีฉากหนึ่งที่ผมได้เดินเดินอยู่นะครับ แล้วก็มีjump scare โผล่ขึ้นมาครับ ก็คือมีคนไข้ที่นั่งรถวีลแชร์นะครับ แล้วก็เราเนี่ยได้เดินไปเจอกับเขาทันที
Get them out, please! Because you were dead! Freaking clean, you
P.T. Demo นะครับ คือถ้าใครได้เคยลองเล่นเกมนี้นะครับ จะเป็นการที่เราได้เข้าไปสู่ฉากสยองขวัญแห่งหนึ่งนะครับ ที่เราจะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการเดินวนลูปไปเรื่อยๆครับ คือการเดินซ้ำไปซ้ำมานะครับ แต่ว่าในการเดินเข้าไปในครั้งนี้นะครับ เราจะเข้าไปในชั้นล่างของบ้านแห่งหนึ่งนะครับ ที่เหมือนกับว่าจะมีเหตุการณ์ของสามีภรรยาที่ฆ่ากันตายนะครับ แล้วก็มีลูกอยู่คนหนึ่งด้วยนะครับผม ซึ่งเราจะเข้าไปอยู่ในเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่มีความซ้ำไปซ้ำมานี้ แต่ว่าจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆตอนที่เราเข้าประตูถัดไปนั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องแก้ปริศนาในฉากต่างๆนะครับ แต่แน่นอนครับความสยองก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ตามระดับที่เราเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะขึ้นหิ้งให้กับเหตุการณ์นี้ก็คือบรรยากาศที่ผมรู้สึกกดดันมากๆ ตอนที่ได้ยินเสียงฝีเท้าที่3นะครับของลิซ่าหรือว่าภรรยาที่ถูกฆ่าโดยสามีของเธอนะครับ เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็จะเดินออกมาตามพื้นที่ต่างๆของฉากนะครับ แต่เราจะไม่มีทางเห็นเธอนะครับ แต่ว่าเธอก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะพูดใส่เราข้างๆหูนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่กดดันเรามากๆเลยนะครับ และจะมีจังหวะหนึ่งที่ผมต้องวางจอยจริงๆนะครับ ก็คือฉากที่อยู่ดีเราได้เจอกับลิซ่าเต็มๆหน้า Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty นะครับ เป็นเกมแนวลอบเร้นแอคชั่นของคุณฮิเดโอะโคจิมะนะครับ คือในตัวละครบางตัวเนี่ย มันจะไม่ได้มีการพูดกับตัวละครด้วยกันนะครับ แต่ว่าบางตัวละครนั้นสามารถคุยกับผู้เล่นอย่างเราได้โดยตรงนะครับ หรือว่ามีการแสดงออกในรูปแบบของการทะลุกำแพงมิติที่ 4 ออกมานะครับ หรือว่า break the fourth wall นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าจะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่า Psycho Mantis นะครับ ในเกมภาคที่ 1 เนี่ย ก็จะมีความอย่างรู้ในการอ่านเซฟเกมได้ครับว่าเราชอบเล่นเกมอะไรในช่วงสมัย PlayStation 1 นะครับ
Raiden, turn the game console off right now.
แต่ว่าความ สยองที่ผมรู้สึกว่าผมต้องวาง จอยแล้วก็ปิดเครื่อง
What did you say?
เกมทันทีเลยก็คือเกิดเหตุการณ์ใน
The mission is a failure. Cut the power right now.
เกม Metal Gear Solid ภาคที่ 2 Sons of Liberty นะ
What's wrong with you?
ครับที่เราได้รับบทเป็นตัวละครอย่างไร
Don't worry, it's a game.
เดนนะครับ
It's a game just like usual.
แล้วก็ จะมีการ สนทนาวิทยุ
You'll ruin your eyes playing so close to the TV.
กับทางโครโนนะครับซึ่งจะมีบทสนทนา
What are you talking about?
หนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจมากคือเขาไม่ได้คุย
Raiden, something happened to me last Thursday.
กับไรเดนครับ แต่ว่าเขาคุยกับเรานะครับ
Raiden, turn the game console off right now.
What did you say?
The mission is a failure. Cut the power right now.
What's wrong with you?
Don't worry, it's a game. It's a game just like usual.
You'll ruin your eyes playing so close to the TV.
What are you talking about?
ซึ่งในบทสนทนานี้นะครับ
Raiden,
ก็ดูค่อนข้างน่า
turn the game console off right now.
ตกใจที่ เขาบังคับให้เรานั้นปิดเครื่อง
What did you say?
The mission is a failure.
คอนโซลนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าตกใจ
Cut the power right now.
ตรงที่ว่าดูเหมือน ว่าเขาไม่ได้คุยกับไรเดนนะ
What's wrong with you?
ครับเขาคุยกับ
Don't worry, it's a game.
ผู้เล่นโดยตรงเลยนะครับแล้วก็บางทีนั้น
It's a game just like usual.
You'll ruin your eyes playing so close to the TV.
ก็ดูเหมือน ว่าเป็นอะไร ที่น่ากลัวในช่วงเวลานั้น
What are you talking about?
ด้วยนะครับที่เราได้มีการอ่านข้อมูลตรงนี้
Raiden,
มานะครับ
something happened to me last Thursday when I was driving home.
ก็สามารถไป ดูคลิปของทูฮันเกิ
I had a couple of miles to go.
ร์โนได้นะครับที่ผม ได้มีการทำคลิปเต็มๆไว้ว่า
I looked up and saw a glowing orange object in the sky to the east.
สรุปแล้ว ที่มาที่ไปของเขา นั้นเป็นใครกันแน่นะครับผมผ่านทางลิงก์ตรงนี้เลยนะครับผมยังไงก็
It was moving very irregularly. Suddenly,
ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยละ
there was intense light all around me,
กันนะครับเพื่อนๆชอบบรรยากาศความน่ากลัวใน
and when I came to,
เกมไหนก็สามารถที่จะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ครับผม
I was home. What do you think happened to me?
ยังไงก็ฝากกด ติดตามทางยูทูบช่องของเราฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ครับ
Fine.
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Forget it.